เสียงปรบมือดังๆ โอ้โห
ยอดเลยนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการ
ครับบอกเลยครับว่าครั้งนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับเสียงมาเสียงมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหทั้งสวยทั้งหล่อสวยและหล่อไหมเอ่ย ขอเสียงคนรักคู่นี้หน่อยแล้ว โอ้โห โอ้โห สุดๆจริงๆ แล้ววันนี้เราจะให้แฟนคลับทั้งหมดกรี๊ดไปเจ็ดชั่วโมงครึ่ง <laughs> นานไป
โอ้ยหนำใจ
สวัสดีคุณเชียร์ด้วยครับ คุณเต้ยด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้กับการได้ใส่ชุดผ้าไทยแบบเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของคนไทยเลยครับ
หล่อมากจริงๆค่ะ หมายถึง ที่เดินถอดเสื้อมา ขาวมากเลย
เออ
ป้ายขาวมากเลย
<laughs> นี่แต่ตอนแรกนะฮะนางแบบเดินมาเท่าไหร่พอนายแบบเดินมาปุ๊บนี่กรี๊ดหนักกว่าเดิม
โอ้
โอ้ สุดยอดมากทางด้านคุณเต้ยเป็นไงบ้างครับ
อ่ะ
ก็บอกว่ามีเสน่ห์มากเลยครับ ผ้าไหมไทยนะครับผ้าไหมไทย
อ้าว
เป็นอะไรที่มีเสน่ห์มาก
แล้วคนใส่อะคะ
อ้าว
พิธีกร พิธีกรก็ใส่
ใส่แล้วก็สวยหล่อทุกคนครับ
เอ้
ผ้าไหมไทยใครใส่ก็ดูดีค่ะ
ย ครับ
ครับ
ค่ะ
ผม ความรู้สึกได้ใส่ครั้งแรกที่ในงานแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้รู้สึกไงบ้างฮะ
มันก็ รู้สึกว่าจริงๆเป็นเกียรตินะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจเพราะว่าผ้าไหมไทยคือเป็นเป็นผ้าที่มันผ่านจากความประณีตมาอยู่แล้ว
ครับ
ผ่านจากความใส่ใจใช้ใจในการทำค่ะ
ครับ
ซึ่งจริงๆ อย่างชุดที่เชียร์ใส่เชียร์เชื่อว่าใช้เวลานานมากอย่างแน่นอน ที่จะประดิษฐ์ชุดนี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับผมแล้วถ้าคุณเต้ยอาจจะถ่ายละครพีเรียดนะอาจจะ
ค่ะ
ครับ
ได้ใส่ผ้าไทยบ้างหรือใส่ผ้าไทยบ้างแล้ว
มีโอกาสได้ใส่บ้างไหมคะ
เขาเข้าเมืองแล้วนะคะ
เออ เออ มีมีการปกป้องเกิดขึ้น
มีปกป้องอ่ะ
เราทำอะไรคู่นี้ไม่ได้จริงๆเลย
เราให้
ครับ
เราให้ฟัง
อ่าก็สบายครับ
ว่า
ครับ
สบายใช่สวมใส่สบายครับ
สมใส่
คนอาจจะมองว่ามันอาจจะคันหรือเปล่า แต่จริงๆไม่คันครับ มัน
ค่ะ
ครับ
มีความนุ่มความเบาสบายตัว ไม่ร้อนด้วยครับ
อืม
อืม
ใครใส่ก็สวยใครใส่ก็เท่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละครับทีนี้อยากให้ทั้งสองท่านเชิญชวนหน่อยครับรณรงค์ให้คนไทยวัยรุ่นไทยหันมาสวมใส่ผ้าไหมกันเยอะๆเลยครับ
ครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ให้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครับ แบบไทยไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมอย่างเงี้ย ผ้าไหมในครั้งนี้ก็มีมาจากภาคอีสานเคยไป
ครับ
ค่ะ
ภาคอีสานไหมครับ
เคยค่ะ
อ๋อ
ใช่
ครับ
โอ้ไม่เคย จะได้พาไปแนะนำให้รู้จัก
เอ้ย แนะนำไปจังหวัดไหนดีครับ
จะแนะนำ <laughs> อะไรนะ
จังหวัดไหนดีฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในงานนี้ไม่มีอำนาจเจริญ
ใช่
อ่า
คือ
เออ
ครับ
มีร้อยแก่นสารสินค่ะมีสี่
ครับผม
ครับ
จังหวัดด้วยกัน ก็คือมีร้อยเอ็ด
ใช่
ขอนแก่นมหาสารคาม
ครับ
แล้วก็กาฬสินธุ์
และจะไปอำนาจเจริญกันไหมฮะ
ค่ะ ไปไหมคะสรุป
อ๋อจริงๆแล้วอำนาจเจริญไม่ได้มีดีแค่ผ้าไหมนะครับ
เอ้ย เฮ้ย
เอาเป็นว่าเข้าเรื่องดีกว่า เดี๋ยวไปนอกเรื่องเดี๋ยวเขาไม่จ้างมาอีก มันไม่มีอำนาจเจริญเลยในนี้
ครับ
ครับก็
จริงเหรอแต่ใจไปแล้วนะ
เอ้ย
ไปสี่จังหวัดที่พูดถึง
อ่า
อ๋อ
กลับมาได้กลับมาได้
เอากลับมาได้กลับมาได้กลับมาได้
นี่ เดี๋ยวนะแก๊งนี้ไม่เท่าไหร่แต่ตากล้องแบบ
ฮะ
เชิญค่ะ
เอาเอารณรงค์ให้วัยรุ่นไทยมาใส่ผ้าไหมไทยกันครับ
ครับ
ค่ะ
ก็อย่าลืมครับในงานนี้ก็มีผ้าไหมกว่า สองร้อย สองร้อย ล้านเลยนะกว่าสองร้อย
ครับ
ค่ะ
ล้านเลยไงก็อย่าลืมชมในงานนะครับมีแต่ผ้าไหมดีๆคัดมาดีๆทั้งนั้นเป็นของขึ้นชื่อของประเทศไทยครับ
ครับทางด้านคุณเชียร์แล้วครับ
ก็อยากจะฝากไว้นะคะ คือจริงๆบ้านเรามีของดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะผ้าไหมเนี่ยเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลก
ครับ
แต่ว่าก็อยากจะฝากให้ในทุกๆโอกาส หรือว่าในการที่เราจะไปไหน หรือว่าโอกาสสำคัญจริงๆ แล้วเชื่อว่าสิ่งที่ทำขึ้นมาด้วยใจขนาดนี้แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับบ้านเราขนาดนี้ก็อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนนะคะ
ครับ
เพราะเชียร์เชื่อว่าผ้าไหมไทยจริงๆใครใส่ก็ดูดี
เออ
เหมือนพวกเหมือนเหมือนที่เราใส่หรือว่าจริงๆแล้วงานก็ยังมีพวกนี้อีกวันหนึ่งด้วยที่
ครับ ครับผม
ค่ะ
เราจะได้เห็นแฟชั่นชุดสวยๆจากผ้าไหมไทยกันนะคะ
ครับถือว่าสุดยอดเลยไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับสุดท้ายนี้ก่อนที่จะ
สุดท้ายแล้วเหรอคะ
โอ้ย โอ้ย ก่อนที่จากกันไปเราก็ต้องสร้างปรากฏการณ์ใหม่สำหรับแฟชั่นไทยของเรานะครับอยากให้ทั้งคู่เนี่ยช่วยทำหัวใจให้กันหน่อยได้ไหมเอ่ย
เออ ค่ะ สักนิดนึงสักนิดนึง
สักนิดหนึ่ง
อ่ะ
กับในชุดผ้าไหมไทยน่ารักน่ารักเติมเต็มให้กันหน่อยได้ไหมเอ่ย
อ่า
ได้ไหมคะ
เออ
พิธีกรทำการบ้านมาแล้วเนี่ย
อ่า นับหนึ่งสองสามพร้อมกันอ่ะพร้อมนะหนึ่งสองสาม และนี่คือความน่ารักนะครับสำหรับผ้าไหมไทยใครใส่แล้วก็สวยใครใส่แล้วก็ดูดีแบบนี้
ใช่ค่ะโอ้โหเรียกได้ว่างดงามมากเลยทีเดียว
ครับ
ไม่ได้อันนี้ไม่เกี่ยวกับพิธีกรแล้ว ไม่เกี่ยวกับพิธีกร
เลนที่ว่าละลายแล้วสายตาพิฆาตเลนนะ
เออ ละลายไปเลยตอนนี้ละลายไม่ต้องใซื้อค่ะ ขายไม่ออกแล้ว
นะครับและนี่คือความน่ารักของทั้งสองท่านนะครับขอเสียงปรบมือกับคุณเต้ยและคุณเชียร์
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณมากมากๆนะครั
ขอบพระคุณค่ะ
บขอบคุณมากมากๆนะครับอ่ะค่อยๆประคองครับประคองกันไปครับ จูงกันไปครับ เอ้ย ต้องบอกว่าทำอะไรสงสารด้านหน้าด้วยใจจะละลายกันหมดแล้ว นะครับและนี่คือความ
จิกกันใหญ่เห็นป้ายนี่จิกจิกป้ายกันใหญ่ฟินฟิน เออเออเอออ่ะอ่ะ
อะไรจะ take care กันดีขนาดนี้
เอออ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นขึ้น